หุ้นกู้คืออะไร ให้ผลตอบแทนอย่างไร น่าลงทุนไหม วันนี้ Biz Eye View จะพาไปรู้จักหุ้นกู้ค่ะ หุ้นกู้คือตราสารหนี้ที่ออกโดยภาคเอกชน เพื่อระดมทุนสำหรับใช้ในกิจการต่างๆของบริษัท เช่น เพื่อการลงทุนขยายกิจการ เป็นเงินทุนหมุนเวียน ชำระคืนหนี้เดิม โดยมีทั้งเปิดขายให้คนทั่วไปที่เป็นนักลงทุนรายย่อย หรือขายให้นักลงทุนสถาบัน หรือนักลงทุนรายใหญ่ ผู้ซื้อหุ้นกู้จะมีสถานะเป็นเจ้าหนี้ ในขณะที่ผู้ออกหุ้นกู้จะมีสถานะเป็นลูกหนี้ที่มาขอยืมเงินพร้อมสัญญาว่า จะจ่ายดอกเบี้ยเงินกู้คืนให้ผู้กู้ ในอัตราที่กำหนดไว้ตามระยะเวลาของสัญญาการกู้เงิน พูดง่ายๆ หุ้นกู้ก็มีลักษณะเหมือนพันธบัตรที่ออกโดยรัฐบาล แต่หุ้นกู้ออกโดยบริษัทเอกชนนั่นเองค่ะ เหตุผลที่หุ้นกู้น่าลงทุนเพราะ หนึ่ง หุ้นกู้ส่วนใหญ่มีการจัดอันดับเครดิตประเมินความเสี่ยงเปิดเผยสู่สาธารณะนั้น จัดทำโดยสถาบันจัดอันดับความน่าเชื่อถือระดับสากลอย่าง Tris Rating หรือ Fitch Rating ประเทศไทย ช่วยเราทราบความเสี่ยงก่อนที่จะตัดสินใจลงทุนค่ะ สอง เป็นแหล่งรายได้ประจำ โดยจ่ายผลตอบแทนหรือดอกเบี้ยปีละ สอง ครั้งทุก หก เดือน ในบางรุ่นจ่ายปีละ สี่ ครั้งทุก สาม เดือนตลอดอายุ และเมื่อครบอายุสัญญา ถ้าไม่มีการผิดนัดชำระหนี้ เราก็จะได้เงินต้นคืนมาค่ะ สาม สามารถซื้อขายเปลี่ยนมือได้ในตลาดรอง ไม่ต้องรอให้ถึงวันครบกำหนดอายุค่ะ บริษัท SCB เอกซ์ จำกัดมหาชน กลุ่มธุรกิจเทคโนโลยีทางการเงินชั้นนำระดับประเทศของไทย เตรียมเสนอขายหุ้นกู้ครั้งแรก ให้แก่ประชาชนเป็นการทั่วไป เป็นหุ้นกู้ชนิดระบุชื่อผู้ถือ ประเภทไม่ด้อยสิทธิ์ ไม่มีประกัน และมีผู้แทนผู้ถือหุ้นกู้อายุ สี่ ปี อัตราดอกเบี้ยคงที่ สามจุดหนึ่งศูนย์เปอร์เซ็นต์ ต่อปี กำหนดจ่ายดอกเบี้ยทุก หก เดือนตลอดอายุหุ้นกู้ จองซื้อขั้นต่ำ หนึ่งพัน บาท ทวีคูณครั้งละ หนึ่งพัน บาท อันดับเครดิตของบริษัทที่ ดับเบิล เอ บวก แนวโน้ม Stable และอันดับเครดิตหุ้นกู้ที่ ดับเบิล เอ บวก โดยบริษัท Fitch Rating ประเทศไทยจำกัด เมื่อวันที่ ห้า เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ตอกย้ำความแข็งแกร่งด้านฐานะการเงิน สะท้อนถึงการลงทุนที่มีความเสี่ยงค่อนข้างต่ำ ให้ผลตอบแทนมั่นคง คาดว่าเปิดจองซื้อระหว่างวันที่ ยี่สิบเอ็ดถึงยี่สิบเก้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ผ่านช่องทางดิจิทัลเต็มรูปแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์